เราอยากจะรู้ว่าคนทั่วไปเวลาพูดว่าไขมันในตับอะไรคือไขมันในตับไขมันมันเป็นยังไงแล้วมันลงไปอยู่ในตับได้ยังไงแล้วมันกินอะไรมันถึงมีไขมันในตับ
ร่าง
แล้วจะทำยังไงเราถึงจะขับไขมันในตับได้
ตับไขมันในตับก็
อะไรคือไขมันในตับครับ
หน้าที่ของตับนี่มันเป็นตัวกำจัดไขมันหน้าที่หลัก
เออ
เมื่อมันกำจัดไม่ได้นะกำจัดไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นไขมันก็แทรกอยู่ในตับ
แล้วกินอาหารอะไรเข้าไปมัน
อาหารที่กินมันนี่มันเป็นเป้าแรกอยู่แล้วเป้าที่สองก็อาหารที่มันย่อยไปหมดร่างกายก็เก็บไว้ในรูปไขมัน
อ่า ทอดอะไรพวกนี้เหรอ
ทอดนี้โดยตรงอยู่แล้วเข้าเขาเรียกว่าด่านแรกแต่แปรรูปก็คือสิ่งที่กินเยอะเช่นพวกข้าวก็ดีพวกคาร์โบไฮเดรตทั้งหลายเนี่ยนะ
โดยตรงเลย อืม อืม
คาร์โบไฮเดรตทั้งหลายก็จะเป็นกลายเป็นไขมันได้เหมือนกัน
อืมร่างกายมันแปลงเอง
ร่างกายก็ปรับสภาพเพราะร่างกายกินเข้าไปเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนข้าวไปเป็นข้าวก็ต้องเปลี่ยนเป็นพลังงาน
เพราะมันใช้ไม่หมดใช่ไหม เออ อ่าอ่า
ข้าวเนี่ยแป้งเนี่ยไปเป็นคาร์โบไฮเดรต
อ่า
ใช่ไหมหรือไขมันไปเป็นกรดอะมิโนร่างกายจะกินในรูปของกรดนั้นกรดนี้
อ่า ครับ
เวลาเรากินส้มตำจานหนึ่งเราจะได้อะไรได้
อืมอืม
วิตามินเท่าไหร่วิตามินจากมะนาวเท่าไหร่ มะละกอเท่าไหร่แถมมีเกลือมีซีอิ๊วมี
อืม อ่าอ่าโอ้เยอะแยะอ่าอ่า
ปลาร้ามีถั่วลิสงมัน ก็แยกแยะจากพลังงานที่กินเข้าไปแต่ถ้าเรากินหมูสามชั้นเข้าไป
อันนี้
กินทอดขาหมูเข้าไป
อืม
หรือ ไก่ปิ้งไก่ย่างเข้าไปเท่าไหร่
อืม
หรือกินของทอดๆปิ้งๆอยู่ตลอดเวลาร่างกายก็สะสมไขมันเยอะ
เพราะว่าใช้ไม่หมดถูกไหมครับ
ใช้ไม่หมดครับ
มันถึงเหลืออ๋อ
ร่างกายมันก็ต้องย่อยพวกแป้งก่อนอะไรย่อยง่าย
อ่าอ่า
แต่ไขมันเนี่ยว่าย่อยทีหลังแต่แป้งมันเยอะก็กินไม่หมด
อ่าอ๋อ
แป้งก็ย่อยได้ไม่หมด
อ่า
ย่อยไม่หมดไขมันก็ถูกเก็บไว้แป้งอีก
อ่า
ตัวย่อยไขมันไม่หมดเก็บไว้รูปไขมันอีก
โอ้โห
สุดท้ายก็เกิดภาวะอ้วนลงพุงกันทุกวัน
อ่าไขมันเป็นก้อนๆอยู่ที่รอบท้อง
ง่ายเพราะการใช้ไม่หมด เพราะฉะนั้นคนไหนจะกินไขมันเยอะๆก็ต้องเพิ่
อืม
มยอมเหนื่อยหรือออกกำลังกายจะฟิตเนสบ้างอะไรบ้าง
อืมอืม
ถ้าไม่อยากอ้วนก็ตัดอย่าเอาเข้าเยอะกินให้มันน้อย
อืมแต่นี่มันห้ามไม่ได
แต่ burn เข้าไปห้าม้ไม่ได้เพราะปากมันอยากกิน้
ห้ามใจไม่ได
ห้ามไม่ได้ก็ต้องรู้จักวิธี นะกระบวนการแผนโบราณก็ใช้วิธีพวก กำจัดไขมันใช่ไหมก็กลุ่มยาที่มีฤทธิ์ร้อน
อ่า กลุ่มยามีฤทธิ์ร้อน
นะฤทธิ์ร้อนใช่ไหมฤทธิ์ร้อนจะเผาผลาญไขมันตั้งแต่พริกไทยดีปี
อืม
ใช่ไหมพวกขิงพริกไทยดีปี
อืม
แล้วทำให้ไขมันไม่จับตัวก็ลดเปรี้ยว เปรี้ยวก็จะทำให้เคลื่อนไหว
รสเปรี้ยวนี่แหละครับอ๋อ
แกงส้มต้มยำทั้งหลายกินมะม่วงเปรี้ยว
เออ เออ
มะม่วงน้ำพริกปลาหวานอย่างนี้มันได้ทั้งพริกทั้งรสเผ็ดทั้งรสเปรี้ยวน้ำก็จะเคลื่อนเผ็ดก็จะเผาไขมัน
มันจะไปไล่ไขมันออกมาเหรอครับ
มันก็จะไปไล่แล้วทำไมมันเคลื่อนไหวได้ไง
เอออ๋อ
พลังงานมันเคลื่อนไหวได้แต่มันติดแล้วเนี่ยโบราณก็จะบอกโอ้มันมีฤทธิ์ของยานั่งเยอะแยะกลุ่มยาที่มีฤทธิ์ แรงในการกระจายเลือดกระจายลม กลุ่มยาดอง
อืมอืม
แต่ทุกวันนี้ไม่อนุญาตให้ทำยาดองแต่มันเป็นตำรับที่ ให้ผลิตได้ใน28วิธีในตำราการแพทย์แผนไทย บอกโบราณที่สืบทอดกันมาเป็นประเทศไทยตั้งเป็นพันๆปี
อืม อืม
2,000 ปีอยู่กันมาได้ยังไงก็ใช้พวกนี้แหละกลุ่มยาดอง
ยาดองเหล้า
ทุกวันนี้